มาแล้วนะคะสำหรับ Alphard ของเรา ลูกค้าท่านใดนะคะที่ทำการจองรถ Alphard นะคะกับเรา PremioAuto นะคะ รอรับกันได้เลยนะคะ มาครบทุกสีนะคะ ทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวไฮบริดนะคะ ครบเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ท่าเรือนะคะซึ่งรถเนี่ยได้ทำการลงใหม่ๆสดๆเอี่ยมอ่องกันเลยนะคะ สวยงามขนาดลงใหม่ๆยังแบบสวยขนาดนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอดใจรอกันอีกนิดนะคะ สำหรับลูกค้าของ PremioAuto ทุกคนนะคะราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษอย่างแน่นอนจ้า